ครับก็ขอสวัสดี คนที่เข้ามาดูในช่องของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาจัดทีม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่เป็นกองหน้าทั้งทีมเลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเราก็มา หากองหน้าที่เราจะจัด สิบเอ็ด ตัวจริง ก่อนอื่นผมขอดูตัวสำรองผมก่อน กองหน้าโอเคเหมือนเราได้แล้วหน้าสามตัว เราจะเอากองหน้านี่ เข้าไป ใช่สิ นี่ก็กองหน้า กองหน้าใส่เข้าไป เดี๋ยวนะ ผมหาตัวสำรอง อ่าเลวานดอฟสกี้ <laughs> โอ้ย ไม่ได้เหรอ อ๋อ <laughs> มันกับว่ามันจะแดงแจ๋เลยนะ เดี๋ยว ผมจะเอาอ่า ใครดีอ่ะ อ่าจอวิลิกเป็นผู้รักษาประตูไป โอ้โหแดง แดงเถือกเลย แล้วก็ผมจะเอาอ่า นี่ ทาดิกใช่ไหม ยืนเป็นเซนเตอร์ เซนเตอร์คู่กับใครดีอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ ผมขอหาตัวที่มัน พอจะถูๆไถๆไปได้ โอ้โหคุณโยผมว่าเรามาเล่น เอาเขามาเล่นเป็น ไม่ได้อะเอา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 นี่ดีกว่า นี้ยังได้อยู่ <laughs> ซัวเรสยืนเซนเตอร์เอ้ยไม่ไม่ซัวเรสผมว่าให้มันไปเล่น แบ็คดีกว่าหน้าโอ้โหซัวเรสยัง แปดสิบเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มีใครหน้าอีกเราจะเอาลงมา ที่ผมเคยเล่นนี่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  เอาเข้าไป <laughs> โอ้โห ดูสิ อ่า <coughs> หรือว่าเราจะเอาสีม่วงให้หมดเลย เอาเป็น ตำแหน่ง ซี เอฟ ทั้งหมดเลยนะ ลงในทีม โอเค นี่ก็ ซี เอฟ อ่าใคร ซี เอฟ อืม นี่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  โอเค เดี๋ยว ซี เอฟ มีไหม นี่ ซี เอฟ หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ ซี เอฟ ศูนย์หน้าตัวเป้าไปเลย เอ๊ะข้างบนเหมือนเราจะมี อืม นี่ไง แฮร์รี่เคน จับเข้าไป โอ้ ตำแหน่ง ซี เอฟ ทั้งหมด อือหือ ทีม มันจะไปสู้เขาได้ไหมเนี่ย อ่ะ มา เรามาลองดู ผมจะเล่นกับคนจริงๆเลยนะฮะ หรือว่าเราเล่นกับบอทดีอ่ะ นี่ หรือว่าเล่น เล่น เล่น เล่นกับบอทหกดาวอ่ะ ผมก็ไม่ ไอ เล่นนี้ดีกว่า เล่นกับบอทหกดาวดีกว่า ดูสิ เอามา ว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า หกดาวนะครับ ไป โอเค เจอกับอินเตอร์ รู้ว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่า สำหรับแผนกองหน้าทั้งทีมนะครับ นะ หรือว่า เอ้ย อันนี้มันถือว่าเจ้าฟิลิกเป็นกองหน้าเนาะ มันเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำอะ เอส เอฟ อืม โอเค ประมาณนี้แหละ เราจะไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะครับ เราจะใช้ สิบเอ็ด ตัวจริงนี้เล่นทั้งเกมเลย ดูว่ารูปเกมเราจะสู้กับอินเตอร์ได้หรือเปล่า โอเค รอแป๊บนึงนะ มาแล้ว ครับ
Well, what a lovely, lovely day.
<laughs> สิบเอ็ด ตัวจริง
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
กองหน้า ทั้งหมด เราจะมาสู้กับอินเตอร์
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เอาฮะ ดูว่าจะเล่นกันสเปะส ปะหรือเปล่า โอเค มา ที่อิคาดี้
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
อิบราฮิโมวิช โอ้โหจ่ายไม่ได้
You should have seen the
ไม่รู้ ว่าบอทหกดาวมันเขาจะเล่นดีหรือ
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
เปล่า
It has been bumper to bumper.
อิคาดี้ จ่าย มาคริสมัน
The traffic has been extraordinary,
มาคาร์ฟอ ร์ด
but the level of expectation is also very, very high.
นะฮะ ซัวเรส
And uh, these supporters who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ไป โอ้โห จ่ายซัวเรสจ่ายกลับ มา เดี๋ยวนะ
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
อ๋อ เหมือน เขาไม่ส่งไปข้างหน้าเลย
And begin it will
อิ คาดี้
any second now.
มาที่เฮดวี่เคนเสีย บอล
This place simply a monument to the game.
นะฮะ มา ที่มาร์ติเนสลูกากู
So much prestige, so much pride,
จ่ายมาให้กับยัง
so much passion
ยังไม่วิ่ง อีก <laughs> เอาลูกากูได้บอลจ่ายมาทางขวา
whenever football is played here.
ให้กับอะไรอ่ะ
Got underway here pretty promptly.
ใครอ่ะ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
เอาจาฟิ ลิก โยนบอลมาให้กับซัวเรส
Yeah, Romelu Lukaku, his physical characteristics are
ซัวเรสจ่ายให้กับมาคาเลสฟอร์ ด เอาจ่ายเสียฮะ
very impressive. They're always likely to attract the most attention,
เป็น บอลสวนของอินเตอร์มิ ลานมาที่ ใครไม่รู้อ่ะโคโซวิช
of course, but for me, it's not just that he's big and he's quick, it's his willingness to, to go direct with the ball at his feet,
จ่ายออกซ้าย มาให้กับ แอช ลียัง จ่าย โอ้โหมา ที่มาร์ติ เนส
to take his man on, be brave.
อยู่ในกรอบเขตโทษเปิดเข้ามา
Towering header!
ไม่เข้ากรอบ
Oh, nearly.
เกือบ ไป
Nearly is nothing.
Lukaku certainly could have and should have made more of that.
ดูว่าเราจะมีโอกาสยิงสักลูกไหมนะ ดูเดวันดอฟกี้อ่ะเลี้ยงขึ้นมา เป็นกองหน้าบ่อยละอยู่ หลัง บ้าง
Bound to say that there does seem to be a distinct lack of cohesion in this team, Jim.
มา ที่อิมบาฮิโมวิช แฮร์รี่เคน
Is that fair?
ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องเลี้ยงฮะเอาเลี้ยง
Well, Peter, they look disjointed.
ฟาว
Oh, he's not played the ball, that's a foul.
โอ้โห <coughs> เอา โดนใบ
He has shown him a yellow card.
เหลืองไป อืมอาจารย์ยังมาขอคำอธิบายว่ามันไม่ได้หนักอะไรนะ นี่ฮะบอลไม่เอา <laughs> สไลด์ขาเต็มเต็ม เอาละครับมาเราได้ เราจะเปิดเข้าไป บาสโตนี่ครับโดนใบเหลืองเปิดเข้ามา อิคาดี้
Pacino can get it clear.
ฟาดเข้าไป เลย
And it's Griezmann.
มาที่กริสมัน
And here's Depay.
มาที่เดปาย จ่ายออกข้างให้โซเลเปิดเข้า มา
Hit into the middle.
ยังไม่ได้ นะครับ ปาเรล่าเหรอโบโซวิส ใครอะสกิเนีย บาสโตนี่ไอ
Barcelona yet to have a shot on target.
้ ซิริยังครับกระชากขึ้นมาเจอเขาที่เข้ามาบีบมาที่มาร์ติเนส
Martinez.
อ้าวแอชิลียังได้บอลเปิดมาให้กับมาร์ติเนสแล้วเราก็วิ่งช้ามากเรียบร้อย
Martinez. Martinez!
ว่าแล้วไง
Goal! Inter!
โอ้ โอ้ลาตาโน มาร์ติเนส
Oh my goodness, that has ripped the rigging.
อืมแอชิลียังจ่ายมาให้
Oh, the contact is fantastic.
ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
Right on the bootlaces, and it packed a lot of venom on what was a really potent strike.
ผู้รักษาประตูเรา ก็ อันดับหนึ่ง <laughs> คือ เละ บอกเลยว่าถ้าเล่นกับคนจริงๆมันจะขนาดไหนนี่ขนาดบอทหกดาวนะ
Inter Milan themselves into the lead.
นะ
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
จะวิ่ง มา มัน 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 ไม่รู้จะบุกยังไงอ่ะเนี่ยเนี่ยติด เอา
Oh no, that's not the ball he wanted.
ได้อยู่ โอ้บอลไม่ตรง โอ้อิบราฮิโมวิชถึงกับ แหงนมองฟ้า
Handanovic sends that a long way.
เอาเอาครับ เป็นบอล
Candreva plotting from out on the right-hand side.
มาแล้ว จ่ายตัด ลูกากุได้หรือเปล่าแต่โอ้เจ้าฟิลิปออกมาตัดบอลได้ เอาจับบอลไม่ เอาเสร็จเสร็จให้กับกิสมันหรือเปล่าโอ้ยยังไม่ มาคาร์เลฟอร์ดเข้ามา อยู่ที่แอชลียังอีกแล้วเปิดให้กับ เราตาโลมาร์ติเนสล้ำหน้าไปครับ
Ashley Young plays it forward. The whistle's gone, presumably for offside.
ก็ ล้ำหน้าจริงๆครับเรื่องนี้ อย่างนี้เราก็มีโอกาสโดนไปอีก เราจะตัดสินใจส่งให้กับ เลวันดอฟสกี้
Lewandowski.
ยืนเซนเตอร์คู่กับใครนะ
It's found its way to him.
อ๋อ คู่กับใครเมื่อกี้
Now it's Lukaku.
อ๋อทาดิก ใช่เปล่าไม่รู้อ่านผิดเปล่าอ้าวเราตาโล่หลุดมาอย่างนี้ยิง
He's had that, and Martinez!
ไม่ตรงกรอบครับ
Oh, surely that deserved better.
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
เกือบไปแล้วเรา ไม่รู้ ว่า การจัดรูปแบบแบบนี้ ที่จริงอ่าถ้าเราเหมือนกับว่าเอาไปวอร์มวอร์มวอร์มให้เขาสัก สองสามตา อ่านักเตะก็จะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแต่อันนี้คือเรามาแล้วก็เราก็จัดเลยกันก็ก็เลย
Ibrahimovic. Ronaldo plays it out to the flank.
นั่นแหละฮะอย่างที่เห็นหมดเวลา ครึ่งแรกไป
The first forty-five minutes are up.
ก็
So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments. It ultimately produced just one goal.
ถือว่ายัง ดีที่เราโดนไปแค่ ลูกเดียวเพราะเรา เล่นกับบอท
More than decent game up to now.
ถ้าเล่นกับคนจริงๆก็
It's a dressing room that
น่าจะ
needs rousing at half-time because in truth they've not really been at it so far.
เป็นโหลเลยมั้งครับ เนี่ย โร นัลโด
And if the pep talk works, we may see a very different side second half.
อยู่ ที่บัสโตนี่จ่ายมา ให้กับชิกิเนีย
We need to.
อ๋อเดี๋ยวที่เดไปไล่ หน่อย
We're promptly into the second forty-five minutes.
เขาชื่ออะไรไม่รู้ครับแต่อ่านชื่อ
Barcelona need to get the balance right to sort this out.
<laughs> อ่านไม่ออก
Ambition must be complemented by
อ๋อ จ่ายมาให้ กับโบโซวิก
just the right amount of caution, and I think the more experienced players could oversee that.
มาที่ บาเด ล่าล่ะ โบโซวิกจ่ายให้กับแอชลียังอีกแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เขาแอสซิสให้ไงก็เลยโดนจ่ายให้บ่อย
Brozovic.
ฟังละ
Oh, good take in a good area.
โอ้โหลูกากูพลิกได้ฮะ
Out to the right.
เรียบร้อยยึก ยักเสร็จให้กับซัวเรสจ่ายขึ้นมาซัวเรสอืมไม่ตรง
Suarez battles to win it back. He's made sure that that won't get through.
อ่าเป็นบอลสวนของอินเตอร์มิลานอยู่นะฮะ
And here's Ashley Young.
มาเอา
He gets past his man.
โลยิงลูกนี้
Martinez!
เรียบร้อย
Goal!
นี่ครับ
A two-goal cushion, and it's looking safe.
เอาละ ลาตาโรมาร์ติเนส ที่บาร์ซ่าต้องการในตอนนี้แต่ก็ ไม่มาครับ
And that really is so, so impressive.
เพราะว่าค่าตัวแพงเกิน
Well, none of us were exactly sure how that was gonna end up then, but I'm delighted to see such a, a happy ending after such a splendid dribbling run.
จ่าย ไม่ไหว ยิงไป ลูกนี้ โอเค
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was gonna do next.
น่าจะขาด โรนัลโดนี่น่าจะ
Inter Milan grab a couple of goals without reply.
บอกว่า จัดแบบ นี้ อย่าเอาเขาลงเลยดีกว่า
It's two nil.
เอาครับ
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
แฮร์ รี่เคน จ่ายมา ให้กับ โรนัลโด อือหือ บอลมัน ไกลเกินครับโรนัลโดวิ่ง ไม่ทัน โยน
Surely they'll manage one or the other.
ขึ้นมา ไม่ได้ โอเค สกิเนียจ่ายให้กับฮานาโนวิช
To the keeper and go again.
เปิดยาวขึ้นมา อือหือสุเรศอ้าวโยนยาว
Vecino tries lifting it up, and the shot!
หลุดอีกแล้วฮะ เราจะโลมาร์ติเนสเรียบร้อย
They are rampant!
ศูนย์ประตูต่อสาม
And the lead is extended still further.
<laughs> นี่ ไง จะแบบนี้
His position was perfect, the invitation was there for him, and his response
เปิดขึ้นมาก็ หลุดเลยนะเนี่ย เพราะว่า กองหน้าที่เราเอามา ใช้นั้น
absolutely clinical.
Well, it's pretty damning on the part of that defence, Peter, that he was allowed so much time and space.
สปีดไม่ค่อย จะจัดจ้านเท่าไหร่ เขาเน้นยิงเขาไม่ได้มา เน้นรับอะไรอย่างนี้ก็เลย
But I think you have to give credit where it's due.
เสียบอลอีก แล้วเหรอ
And it was a brilliant setup and finish.
มาที่ มาร์ติเนสแล้วจ่ายให้กับลูกากูหลุดอีกแล้ว โอ้โห เสียบ
Snap hits one!
ไม่เหลือ
It's a goal!
ดูสิ
Yet another goal in an awesome performance.
เรียบร้อย ดูจ่ายทีไรหลุดทุกที
They are in complete charge.
The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run on side proved the key ingredient.
นะ เราต้อง เอาสักประตูหนึ่ง อะ ยังไงครับ กรีซมันจ่ายให้กับ โอเค วิ่งไหม วิ่งหน่อยโอ้
Inter Milan totally rampant here.
ย ไม่ ได้
No doubt as to who has the momentum here now.
ไม่ได้
The only doubt is how many is coming.
จ่ายมาที่มาร์ติเนสอีกแล้ว มาที่ลูกากู
And it's Lukaku.
ทำยังไงเอ่ยเอาจ่ายตัด
It's a decent ball.
ช่องมาให้กับมาร์ติเนส
Chance! And Martinez!
ยิง
Really well taken goal.
อ่า เกิดอะไรขึ้น
Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already.
ช่วงนี้ โอ้ มาร์ติเนสเหมาไปสี่ลูกคนเดียวแฮตทริกอีก
Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb.
นี่ล็อกข้างขวานะครับซัดเต็มข้อ เลย
Four in the game. He is the man.
โอเคเราต้องเจาะ
Inter Milan tear their opponents apart once again.
เราต้อง เจาะแผน แนวรับของอินเตอร์
They are utterly ruthless.
เดปายเปิดขึ้นมาให้กับโรนัลโด
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
ก็ โดน สกัด
I'm not sure they can gather themselves.
ข้อมือฮาโนวิชไป ฮาโนวิชโยนขึ้นมาให้กับใครอ่ะตามชื่อไม่ทันโบโซวิชเปิดยาว
Brozovic drives it forward
ให้กับใครก็ไม่รู้เอา ครับ
and helps available out wide.
ตัดทางขวามาริมเส้นฝั่งขวาทำยังไงครับซัวเรสได้หรือเปล่าเอาเข้าสองคนดีกว่า
He's had a shot!
เรียบร้อยอ้าวลูกากูฮะ
No, that's just wide.
งงเลย เจ้าฟิลิปบอกว่า
Well, that's why we all say
อะไรเนี่ย
indecision is fatal.
นี่ฮะลูกากู เพื่อนๆคงผิดหวังน่าดูเลยโอ้โหจอจอนี้ยิงไม่เข้านะครับเลวานดอฟสกี้มาที่อิคาดี้
Mauro Icardi
มาตรงกลางที่
into the last five minutes.
กริสมัน จ่ายข้างมามาคาเลฟอร์ดมา
Memphis Depay.
ที่เดปาย โอ้โหเกือบออกฮะซัวเรสมา
Luis Suarez. Rashford.
มาคาเลฟอร์ดจ่ายได้อยู่ไปที่โอ้โหไม่เข้าใจกันฮะจ่ายเผื่อไปเยอะ
Candreva
เวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้ว
plays it over to the other flank.
เอาละมาที่คัดดี้
Griezmann.
เราไม่มีจังหวะให้
And here's Cristiano Ronaldo.
บุกเลยนะ นั่นไงจ่ายทีนึงก็ล้นเปิดขึ้นมา
Keeper's got good distance on that.
หมดเวลา
And that is it. The referee has seen enough.
ยับเยิน ห้าประตู
Well, the scoreline doesn't tell the whole story.
นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
They were outclassed in every possible way.
ฝากกดไลค์กด Subscribe อีกรอบนึงนะครับไม่ไม่ใช่สิรอบเดียวไม่ต้องสองรอบ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะมาทุกตำแหน่งแล้วฮะว่าทีมออกมาจะเป็นยังไงก็คอยติดตามผมก็แล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ